จุกรูสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kraiwich ครับ และวันนี้เรามาพบกับการเดินทางครั้งใหม่ครับ มุ่งหน้าไปสู่จังหวัดเพชรบูรณ์ แปลกใจใช่ไหมล่ะทำไมผมถึงไปจังหวัดเพชรบูรณ์น่ะ เพราะว่าผมไปบ้านแฟนที่ต่างจังหวัดนั่นเองครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลย เอาละครับ เริ่มต้นการเดินทางตั้งแต่การตื่นนอนตีห้าครับผม เราเดินทางจากบิ๊กซีดาวคะนองครับ ไปวัดลาดปลาดุกครับผม เพื่อขึ้นรถกับครอบครัวแฟนไปเพชรบูรณ์ หลังจากที่เราเดินทางมาทั้งหมด สี่ ชั่วโมง และเราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
The world starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care?
หลังจากนั้นเราก็เดินเล่นรอบบ้านกันครับผม เพื่อไปสำรวจ และเราก็ได้เจอกับน้องอ่างเปาเนี่ยแหละครับ ตัวตึง อาร์ โอ วี และผมก็ได้นอนบ้านน้องเขาด้วย หลังจากนั้นเราก็ไปเที่ยวกันต่อครับ ที่สวนแตงบ้านย่าของมิวนั่นเอง รีวิวหน่อยดี รีวิวแปลงเนี่ย และนี่คือภาพบรรยากาศของสวนแตงทั้งหมดไปดูกันเลยครับหลังจากเราเดินเล่นจนเมื่อยแล้ว เราเลยหาจุดพักผ่อนกันครับ หลังจากเราเดินเที่ยวเล่นกันจนเหนื่อย เราก็กลับบ้านยายของมิวมาทำกะเพราหมูสามชั้นครับเข้าสู่เช้าวันใหม่ ทุกคนไม่ต้องตกใจครับ หัวผมฟูเพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมอาบน้ำแล้วหัวผมแห้งแล้วผมก็นอนต่อ นั่นแหละครับเหตุผลและเราก็เตรียมตัวกินอาหารครับ บอกเลยว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ตื่นเต้นที่สุด เพราะว่าผมกินเกี๊ยวทอดกับส้มตำนั่นเองและต่อไปเป็นการตกแต่งซุ้มต้อนรับวันปีใหม่ครับผม
ไอไอเดียใครเนี่ย อันเนี้ย อันนี้คือไอเดียใครก่อน ไอเดียใคร ไอเดียใคร โอ๊ยปวดแรง
ปวดแหลนนะ
ปวดแรงคุณ
และเราก็ได้มาเที่ยวบ้านคุณย่าของมิวอีกรอบครับผม รอบนี้เราจะได้มาตั้งปาร์ตี้ปิกนิกกินหมึกย่างแล้วก็หนูย่างครับ ที่สำคัญเราได้เล่นกับแตงกวา แตงกวาคืออะไร ก็คือน้องหมานะครับ ตัวดำๆ ตัวเล็กๆนะครับ
กะปิ ไม่มีตังค์ละ อันนั้นพันห้าใช่ปะ
มันเป็นสายตาเหรอ
อ่าเสร็จละ อันนั้นอะ
Shopee เลยนะ
เริ่มต้นกับเช้าวันใหม่ครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวบ้านน้องละลินครับ แต่ก่อนที่เราจะเดินทางไปนั้น เราก็มากด อาร์ วี กันสักหน่อย
เข้าไปเลยคลิป ช่วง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  ฟันช่วงเชียงช่วงเชียง
ในที่สุดเราก็มาถึง แมคโครกัน เพราะว่าก่อนที่เราจะไปบ้านน้องละลินเนี่ย เราจะต้องซื้อของปิกนิกครับ ไปกินหมูกระทะบ้านน้องเขาครับ เราจะไปกินเลี้ยงฉลองกันที่นู่น เลี้ยงฉลองปีใหม่นะ พอมาถึงแล้วเราก็เตรียมของครับ เครื่องคงเครื่องครัวครับ รวมถึงไปจัดซุ้มข้างบนชั้นสองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าชั้นสองนั้นเป็นยังไง เมื่อมาถึงบ้านแล้วเนี่ย เราก็ต้องช่วยเจ้าของบ้านเขาสักหน่อย ก็เลยช่วยทำ วุ้นกะทิครับผม หลังจากที่เราทำวุ้นกะทิเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปเที่ยวงานดนตรีในสวนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม และเราก็กลับมาที่บ้าน ไปกินหมูกระทะครับ ทำอะไรอ่ะ
ขนาดแค่มอบของขวัญเล็กๆน้อยๆจุดพลุเลยเนาะ
ค่ะอ่ะขอ
ยิ่งใหญ่มาก
ขอส่งต่อส่งมอบความสุข
โอเค
อ่า
ให้น้องพิมพลอย
พิมพลอยเดอะไวท์มอบความสุขความสนุกสนานให้กับเราในค่ำคืนนี้ค่ะ
เมื่อเราไปเที่ยวมาแล้ว เราก็กลับบ้านมา ตั้งตีกินหมูกระทะกันต่อ แต่ก่อนที่จะกินนั้น เราก็ไปร่วมฉลองปีใหม่กับเขาด้วย จุดพลุยิงประทัด แล้วก็ เริ่มกินหมูกระทะครับผม หลังจากกินหมูกระทะเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มีการ จับรางวัลฉลองปีใหม่ แล้วก็นอนอยู่บนชั้นสองกับทุกๆคนครับผม เช้าวันใหม่ครับ วันนี้เราจะไปที่ไร่กำนันจุน ไร่นี้มีทั้งร้านอาหารและมินิซูครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับแม่ของน้องลลินครับเขาขายของอยู่ที่นั่น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแม่น้องลลินขายอะไร
เจอคนดัง
เมื่อเราได้เข้าไปข้างในมินิซูแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้ทำมากมายครับ อย่างเช่น การให้อาหารปลาครับ และสัตว์ต่างๆอีกมากมาย รวมไปถึงมีกิจกรรมให้ร่วมเล่นสนุกครับ อย่างเช่น การทำไข่เค็มและ มุมสวยๆเอาไว้ถ่ายรูปโชว์ลงโลกโซเชียลครับผม เงียบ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 สุดยอดมากไอ้พวกมนุษย์
พร้อมยัง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ถึงแล้วครับ จุดทำไข่เค็ม เด็กๆชอบแล้วก็สนุกกันมากเลยครับ แถมยังจะได้ไข่เค็มกลับบ้านไปอีก หลังจากเด็กๆทำไข่กันเสร็จ เราก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านครับผม และทริปนี้ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะสนุกและ enjoy กับคลิปที่ผมได้ทำไปนะครับ ขอบคุณครับ